มันจะมีคำพูดหนึ่งที่เมย์ว่าเมย์ชอบมาก เวลาผู้ชายรักผู้หญิง เขารู้ว่าคุณหาเงินเองได้ เขารู้ว่าคุณซื้อของนี้ด้วยตัวเองได้ เขารู้ว่าคุณดูแลตัวเองได้ แต่เขาอยากทำให้คุณ เข้าใจไหมคะ มันไม่ได้เกี่ยวว่าคุณเป็นคนอ่อนแอเหรอ ทำไมผู้ชายจะต้องเปย์ทำไมผู้ชายจะต้อง ดูแล take care ปัญญาอ่อน เพราะผู้ชายคนนี้ไม่ได้รักเธอ เขาไม่ได้สนใจเธอ แล้วเขาไม่ได้สนใจ LADYMAY เขาถึงมานั่งเถียงกับ LADYMAY ปัญญาอ่อน แต่ถ้าเราเจอผู้ชายที่รักเรา ผมรู้ว่าคุณทำงานด้วยตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้ หาเงินได้ ซื้อของเองได้ แต่ผมอยากดูแลคุณ ผมอยากให้คุณ happy เข้าใจยัง มันต้องให้ฉันเป็นง่อยเหรอ หรือเป็นพิการทำงานตัวเองไม่ได้ มึงถึงต้องมาซื้อของให้กู มึงถึงจะมาโอนเงินให้กู บริจาคให้กูอย่างนี้เหรอ เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะ กูต้องเป็นคนแบบไหนอะ ที่ผู้ชายจะต้องดูแลอะกูต้องเป็นคนพิการเหรอ ฮะ ผู้หญิงก็หาเงินเองได้ทำไมต้องให้ผู้ชายเปย์ผู้หญิงซื้อของเองได้ทำไมผู้ชายจะต้องซื้อให้กูต้องให้กูเป็นคนยังไงอะ เขาต้องให้กูเป็นคนพิการเหรอ มึงถึงจะเปย์ ใครอยากได้นะคะศาสตร์รักศาสตร์เงิน The Art of Getting Paid Love ก็คือศิลปะของการได้เงินจากผู้ชายนะคะดังนั้นใครอยากได้นะคะคอร์สนี้399ราคาดีมากจากราคาเต็ม 39,000 นะคะนะ2คอร์สนี้คุณจะได้วิธีการ ให้ผู้ชายเปย์พูดกับผู้ชายยังไงให้เปย์นะคะวางตัวยังไงนะคะในการอยู่เฉยๆผู้ชายก็เปย์โดยไม่ต้องพยายาม ใครที่พยายามให้ผู้ชายเปย์ หลายกลยุทธ์แล้วไม่รู้จะต้องทำยังไงดีมาเรียนคลาสนี้อยู่เฉยๆผู้ชายก็เปย์นะคะราคาเต็ม7999นะคะราคาโปร7999นะคะแล้วก็ ถ้าโปรโมชั่น2คอร์สคือ6999ค่ะ6999 2คอร์สค่ะที่รัก ไม่ได้พูดเล่นไม่ได้พูดเล่น2คอร์สตกคอร์สละ 3,000 กว่าบาทเลิศเลิศลงเรียนไล่เลยนะคะที่รัก